สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ค่ะ ในหัวข้อเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้นั่นเองค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องรู้จักต้นไม้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆลองมองออกไปนอกบ้านดูสิว่าเจอต้นไม้อะไรบ้าง ใบสีเขียวๆเรียกว่าต้นไม้นะคะ แต่ต้นไม้มีหลายชนิด มีหลายประเภท และมีชื่อเรียกด้วยนะคะ แต่ละชนิด แต่ละประเภท จะมีใบ มีลำต้น และมีชื่อที่แตกต่างกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆร้องเพลงพร้อมคุณครู และเต้นไปด้วยได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแด แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆได้เต้นตามเพลงหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆยังร้องเพลงนี้ได้อยู่หรือเปล่าคะ ถ้ายังร้องได้อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ มาค่ะเด็กๆ มารู้จักส่วนประกอบของต้นไม้กันค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ส่วนนี้เรียกว่าใบค่ะ ใบที่มีสีเขียว เป็นส่วนของพืชที่เจริญเติบโต ยื่นออกมาข้างๆของลำต้น มีลักษณะแบน มีสีเขียว ใบมีหน้าที่สร้างอาหาร และคายน้ำแล้วก็หายใจค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกลำต้นค่ะ เป็นส่วนของพืชที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมา พืชส่วนมากจะมีลำต้นอยู่บนดิน แต่พืชบางชนิดมีลำต้นอยู่ใต้ดินค่ะ ลำต้นประกอบด้วย ข้อ ปล้อง และตา ลำต้นมีหน้าที่ชูก้าน ใบ และดอก ให้ได้รับแสงแดด เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ ส่วนนี้เราเรียกว่า ดอกค่ะ ดอกเป็นส่วนของพืชที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ดอกโดยทั่วไปประกอบด้วยส่วนต่างๆ คือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ก้านดอก และฐานดอกค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่าผลค่ะ ผลเป็นส่วนพัฒนามาจากดอก เป็นส่วนที่เจริญมาจากรังไข่ เจริญเติบโตกลายเป็นผล ผลทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์พืช และผลสามารถนำมารับประทานได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เรียกว่า รากค่ะ รากเป็นส่วนของพืชที่งอกออกมาจากเมล็ด ก่อนส่วนอื่นๆ เจริญลงสู่ใต้ดิน รากมีหน้าที่ยึดลำต้น ให้ตั้งบนดิน ดูดน้ำ และแร่ธาตุที่สะสมอยู่ในดิน แล้วลำเลียงขึ้นไปส่วนต่างๆของพืช นอกจากนี้ รากของพืชบางชนิดทำหน้าที่สะสมอาหารด้วยนะคะ รากของพืชมีสองจำพวกค่ะ หนึ่ง รากแก้ว สอง รากฝอยค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้กันไปแล้วนะคะ คุณครูอยากทบทวนส่วนประกอบของต้นไม้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆช่วยคุณครูทำกิจกรรมต่อไปด้วยนะคะ มาทบท วนส่วนประกอบของต้นไม้กันค่ะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ใบไม้ ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ลำต้น เก่งมากเลยค่ะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ ดอกไม้ ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ ผล เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ มีใครกัน มีใครจำได้บ้างเอ่ย ราก เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยค่ะ สำหรับส่วนประกอบของต้นไม้ในวันนี้ เด็กๆได้รับความรู้ไปอย่างมากมายเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจตรงไหน เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปอีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะ ใบงานของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆต่อเติมใบไม้ แล้วระบายสีให้สวยงาม เด็กๆสามารถตกแต่งผลดอกของต้นไม้ได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย